สบายกันดีไหมจ๊ะ อืม ขอทักผู้ที่อยู่ในซูมหน่อย มีใครมั้ง มีคุณเฉลยศรีพันเพ็งนี่ คุณจงจิตมูลปัญญาจ้ะ คุณอรุณีมิตาไพศิษฐ์นะจ๊ะ คุณบุญจันทร์แก้วชมพู อาจารย์ชะอ่อนสนอเมือง คุณพิมมาลี อาจารย์ธเนศสนอเมืองจ้ะ คุณชัชยาสุขวัฒนาวิทย์นี่ คุณสุทธิวรรณรัตนธรรม คุณสิริพรเฉลิม เฉลิมพรพงศ์ปะ เฉลิมวิสุทธิ์ คุณสิริ อ๋อพี่สาวพี่เลอศักดิ์ <laughs> คุณนิธิมา พี่เลอศักดิ์นี่ คุณ สมใจนะจ๊ะ คุณกมลวันนี่ อาโมทนา ทุกๆท่านเลยนะจ๊ะ <laughs> อามา นึกถึง มหาปูชนียาจารย์กัน หน่อย นึกถึงท่านแล้วมันสบายเนาะ เวลานึกเรื่องราวท่านแล้วมัน รู้สึกใจมันสบาย เมื่อวานนึกถึงตอนไหนแล้วเนาะ ตอนลงมาเกิดใช่ไหม <laughs> เพราะว่า อีก ประมาณเกือบเกือบเดือนนะก็จะเป็นวันคล้าย วันเกิดด้วยกายมนุษย์ของท่านนะ หลวงพ่อบอกว่า สิบตุลากับสิบห้าค่ำเดือนสิบนะ สองวันนี้แรงพอๆกันนะ แรง คงบุญแรงอะ แรงพอๆกันนะ เพราะถ้าไม่มีกายเนื้อก็ ก็ไม่มีธรรมกายนะ เมื่อวานก็เล่าถึงตอนที่ หมู่คณะเราที่ จะ อะไร จะอะไร จะหาโอกาสลงมาเกิดตลอดเวลา ถ้าได้ช่องเมื่อไหร่ หรือท่านใช้คำว่า เราละเอียดกว่าเขาเมื่อไหร่ ก็จะลงเลยนะลง แต่ถึงอย่างนั้นก็ เวลาลงก็ มีฟอร์มนะ <laughs> ไม่ใช่ปุ๊บก็ พรวดลงมาไม่ใช่ก็มีฟอร์มมีฟอร์ม ก็ต้องมีการประชุมกันนะประชุม อ่ะช่วงนี้เราละเอียดกว่าเขาแล้วนะ จะลงแล้ว ถ้าเป็นหลวงปู่ท่านก็จะพิจารณามหาวิโลกนะ เคยได้ยินไหม ปัญจมหาวิโลกนะ มีการ มีทวีปมีประเทศมีตระกูลแล้วก็มีมารดา ปัญจแปลว่าห้า ปัญจมหาวิโลกนะ อะไรบ้างจ๊ะ การ ทวีป ประเทศ ตระกูลและ มารดา การก็คือ อายุไขของมนุษย์ช่วงนั้นนะ ว่า อายุไขเฉลี่ยเท่าไหร่ ใน ฝันในฝันกับใน ตำรานี่จะต่างกันนิดหนึ่งนะ ต่างกันนิดหนึ่ง ถ้าเป็นในตำราก็จะบอกว่าถ้าอายุไขไม่ถึงร้อยปี พระโพธิสัตว์จะไม่ลงมาเกิด แต่ถ้าใน อัตถกโถ <laughs> คือฝันในฝันเนี่ยตัวเลขจะ สิบปีนะ ถ้าอายุมนุษย์อายุไขมนุษย์ยุคนั้นไม่ถึงสิบปี พระโพธิสัตว์จะไม่ลงมา ก็ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่อายุไขมนุษย์อยู่ใน เฉลี่ยก็เจ็ดสิบห้าปีใช่ไหม ก็ โอเคอายุไขเฉลี่ยพอลงมาได้แต่หนักหน่อยเนี่ย <coughs> หนักหน่อย แล้วก็พิจารณาอะไรอีกนะ ทวีปนี่ทวีปไม่ได้หมายถึงเอเชียยุโรปอเมริกาออสเตรเลียแอฟริกาออสเตรเลียไม่ใช่นะ แต่หมายถึงโลกนะโลกโลก จะมีในจักรวาลเนี่ยจะมีโลกมนุษย์ใหญ่ๆอยู่สี่โลกด้วยกัน มีอุตรกุลุทวีปปุพพวิเทหะอปรโคยาแล้วก็ชมพูทวีป แล้วก็ยังมี ย่อยอีกนะ อันนี้โลกมนุษย์ใหญ่สี่โลกยังมีโลกมนุษย์ย่อยอีกนะ อีกประมาณ สองพัน สองพัน สองพันโลก งั้นถามว่ามนุษย์ต่างดาวมีไหม มีไหม มีนะ แต่ไม่ใช่ รูปร่างหน้าตาประหลาดประหลาดอย่างที่เราเห็นในหนัง ก็อย่างนี้แหละก็แบบนี้แหละ เป็นแบบนี้ บรมโพธิสัตว์จะลงมาเฉพาะ ชมพูทวีปนะ อีกสามทวีปไม่ลงอุตรโกโลปุพพวิเทหะอปรโคยานนี่ไม่ลง ที่ไม่ลงเพราะว่า สามทวีปนั้นเนี่ยเขาไม่นั่งสมาธิกันนะ คือมีดีมีด้อยอ่ะมันมีดีมีด้อย ดีก็คือถ้าใครไปเกิดที่สามทวีปนั้นนะ จะไม่ลงนรกเลย ตายแล้วไปสวรรค์อย่างเดียว เพราะรักษาศีลดี อายุไขก็ ประมาณ พันปี แล้วก็ สวยสดงดงามนะ แต่ก็ไม่นั่งสมาธิกันนะ แต่ชมพูทวีปนี่จะเป็นโลกที่แบบ สุดโต่งนะ คือดีก็ดีสุดโต่งนะ ชั่วก็ชั่วสุดโต่งเนี่ย ก็คือถ้าสร้างบารมีในโลกนี้ได้บารมีก็มาก ก็เลยมาลงในชมพูทวีป ชมพูทวีป เพราะปรารถนาจะสร้างบารมี และหมู่คณะเราต้องนั่งสมาธิเป็นหลักเลยเนี่ยเป็นพิเศษ อาเลือกชมพูทวีป แล้วก็เลือกประเทศนี่ประเทศ ก็ดูแล้วว่าประเทศที่ ยังรักษาธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ดีที่สุดก็คือ ประเทศ ประเทศอะไร <laughs> ประเทศ สยาม ตอนนั้นยังไม่ไทยใช่ไหม ตอนหลวงปู่ลงมาปีสองห้าสองเจ็ดนี่เป็นไทยเป็นเป็นไทยยังอะ ใครรู้บ้าง หรือยังเรียกสยามอยู่ ท่านลงมาปีสองห้าสองเจ็ด น่าจะสยามเนาะ ใช่ไหม ไม่มีใครตอบ โอเคไม่รู้พอกันเลย <laughs> พี่ก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็ตระกูล ตระกูล เอ๊ะตระกูลนี่หลวงพี่ไม่แน่ใจว่า มันเกิดอะไรขึ้นเนาะ เพราะเคยได้ยินหลวงพ่อธรรมชโยเล่าให้ฟังมา ปกติท่านจะลงมาเกิดในตระกูลกษัตริย์นะ การเกิดในตระกูลกษัตริย์เนี่ยเป็น เป็นปกติของท่านนะ แต่นี่ท่านมาเกิดในตระกูล พ่อค้าพ่อค้าข้าว ก็ไม่รู้ว่าท่านจงใจจะมาเกิดตระกูลนี้หรือว่าพัดหรือหรือว่าถูกเขาปัดยังไงไอ้นี่หลวงพี่ไม่รู้แหละ ไม่แน่ใจ ก็ลงมา แล้วก็มารดาอันนี้มารดาสุดท้าย ก็ไม่แน่ใจว่าท่าน เรียกมารดาคนนี้หรือเปล่า <laughs> อันนี้ความรู้หลวงพี่ไปไม่ถึง แต่ที่ได้ยินได้ฟังจากหลวงพ่อธรรมชโยท่านก็เล่าฟังว่า บิดามารดาของท่านเนี่ยเคยตั้งความปรารถนามา ว่าขอให้ได้เป็นโยมพ่อโยมแม่ของท่าน เมื่อหลายชาติหลายภพชาติที่แล้ว คือชาตินั้นท่านเป็นภิกษุหนุ่ม แล้วก็มารดาบิดาของท่านในปัจจุบันเนี่ยเป็นอุปถาก แล้วรู้สึกรักเคารพเลื่อมใสท่าน เหมือนเป็นพระลูกชาย ก็เลยอธิษฐาน ว่าชาติต่อไป ขอให้มีได้มีโอกาสเป็นโยมพ่อโยมแม่ ของท่าน แต่ชาติต่อไปจะได้เป็นหรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วก็สมปรารถนา เนี่ยก็ มีฟอร์มนิดหนึ่งมีฟอร์มนิดหนึ่ง ก็มีการประชุมกันหน่อยหนึ่งใครทำอะไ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 รอย่างเงี้ย แต่พอลงมาปุ๊บ ลืมหมดเลย <laughs> ลืมหมดเลย เคยอ่านในบันทึกนะ ถอดเทปของหลวงพ่อธรรมะ เพราะตอนที่ ท่านจะลงมาเกิดเนี่ย ท่าน คิดอะไร อยากรู้ไหม ไม่ได้ไม่ได้เวลาแล้วอะเดี๋ยวนั่งกันก่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยเฉลยเนาะ ค้างไว้นะต้องเตือนหลวงพี่ด้วยนะบางทีหลวงพี่ก็พูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆแล้วก็ลืม ลืม ฮะ ยังหนุ่มอยู่เลย อ๋อมีผู้บอกว่าหลวงพี่ยังหนุ่มอยู่ หนุ่มยังน้อย หนุ่มยังมีน้อย <laughs> อืม อ้าวสบายหรือยัง อ่าสบายแล้วนะโอเคอ่ะถ้าสบายแล้วเราก็ ปฏิบัติธรรมกันเลยจ้าเนี่ย